สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องชมรมคนรักโหราศาสตร์นะคะ พบกับอาจารย์ก้อยเลขมหัศจรรย์พลังเปลี่ยนชีวิตค่ะ
ครับอาจารย์พงศกรเปิดชะตาพลิกชีวิตครับ
สวัสดีท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ ในเทปนี้จะเป็นเทปยิปซีพลังจักรวาล อาจารย์ก้อยจะมาตรวจดวงให้กับทุกๆท่านที่เกิดทั้งแปดวันนะคะ พร้อมเลขนำโชคค่ะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ ก่อนอื่นต้องคุยเรื่องตัวเลขก่อนเมื่อรอบที่แล้วยิปซีอาจารย์ก้อยให้เด่นสามกับเจ็ดใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับ
ค่ะ ก็เข้าหนึ่งตัวเนาะ
เข้าสามครับนะครับก็คือไปออกแปดเก้าสามนะครับอ่านะครับส่วนตัวรองก็มีสองห้าแปดศูนย์นะครับก็มีห้านะครับอ่าโอเค
ค่ะ
แล้วก็ของทูบ
มีแปดด้วย
อ่ามีแปดด้วยขอโทษครับแล้วก็ทูบ
มีแปดเข้าข้างบนห้าลงข้างล่าง
ครับ ครับขอทูตเทวะนะครับของอาจารย์ก้อยวันศุกร์มีเก้าห้า เก้าหนึ่ง สี่เจ็ดออกเก้าห้าครับบอกแล้วไม่ตามไม่ได้นะทูปเทวะเสียดายแย่เลยนะครับอ่าแล้วใบไม้พลังจิตของอาจารย์พงศกร
ค่ะ
เป็น <laughs> ที่ฮือฮามากเลยนะครับเฉพาะใบไม้พลังจิตเป็นยังไงให้เด่นห้ารองแปดไปออกห้าเก้าเด่นห้าออกห้าเก้า แปดนี่ไปขึ้น หลักร้อย สามตัวคือแปดเก้าสามนั่นเองนะครับส่วนวันวันอาทิตย์ให้อาจารย์ให้ห้าตัวเดียวเข้าตัวเต็มๆเลยนะครับวันอังคารให้ห้าแปดเก้านะครับก็คือเข้าสองตัวก็คือตัดอะไรห้าเก้าวันเสาร์ห้าเก้าแปดตัดห้าเก้าอีกเห็นไหมอังคารกับเสาร์นี่เลขมันมันเหมือนกันระวางคนละตำแหน่งหรือแปลกมากนะครับใบไม้สังเกตนะถ้าเลขมันออกวนเวียนอย่างเงี้ย
ค่ะ
ไม่หลุดเลยนะเลขจากราศีรอบที่แล้วรอบหนึ่งตุลาทีมงานขึ้นหน่อยนะครับ อาจารย์ให้สามหกห้าเจ็ด ต้องมาหนึ่งตัวเห็นไหม อ่าก็ไปออกสามเห็นไหมเก้าสามใช่ไหมนี่สามเก้าเก้าสามนะครับอ่าห้า แถวห้าก็ไปออกห้าเจ็ด นะครับเห็นไหมมาครบเลย สามตัวและสองตัวอือหือใครไม่ตามเทปใบไม้พลังจิตถือว่าพลาด นะครับอยากรู้ว่ารอบนี้งวดวันที่สิบหกตุลาคมให้อะไรต้องไปดูนะครับเลขนี้เลขที่ทุกท่านรอคอยส่วนเลขโสรถพารวยเป็นยังไงอาจารย์ให้ ห้า หกแปดเก้า ต้องมาหนึ่งตัวก็ห้าเห็นไหมไปออกห้าเก้า ส่วนเก้า อาจารย์จับคู่ไม่ถูกนะครับถ้าจับคู่ถูกก็โดนเก้าสามแหละครับนะโอเคก็ถูกไปอาจารย์บอกเลยเศรษฐีสวยงามทุกสูตรเลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณเล่นคุณตามให้ตามทีละสูตรนะครับตามสูตรหลักที่คุณชอบสูตรไหนหนึ่งสูตรเสร็จแล้วสูตรอื่นมองแค่แวบหางตาดูแค่เผื่อๆไว้เท่านั้นเองแล้วอย่าลืมเทปปลดหนี้ อย่าลืมนะ ไม่งั้นเสียดายแย่เลยอุตส่าห์คัดแต่ละสูตรมาอาจารย์ต้องบอกว่าเราให้สูตรเนี่ยให้ตัวเลขเนี่ยไม่ใช่เดี๋ยว ต้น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 รอบเอาปล่อยไปชุดหนึ่งเดี๋ยวมากลางกลางรอบปล่อยไปอีกเลขชุดหนึ่งเดี๋ยวไปใกล้ๆวัน วันที่สิบหกวันที่หนึ่งมาปล่อยอีกชุดหนึ่งไม่เหมือนกันไม่ใช่นะของอาจารย์ชุดเดิมนะฮะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับและที่สำคัญอาจารย์กำลังจะบอกข่าวดีนะครับอาจารย์กำลังวางตัวเลขไว้ให้ทั้งหนึ่งปีเลยคือเลขปลดหนี้ หรือเลขจักรราศี คำนวณได้ล่วงหน้าเลยนะครับใครสนใจทักไว้นะครับเดี๋ยวอย่าลืมคอยติดตามนะครับขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมพิธีเบิกทรัพย์พญานาคครั้งที่สี่นะครับ วันที่เก้า สิบ สิบเอ็ดตุลาคมนะครับร่วมเดินทางไปด้วยกันสามวันสองคืนนอนโรงแรมนะจ๊ะ
ค่ะ คลิปนี้ออกไปก็เหลือเวลาไม่กี่วันแล้วเนาะ คือรอบนี้กระชั้นมาก ต้องบอกก่อนเลยว่าครูบาอาจารย์ท่านมาสื่อกระชั้นมากเลยเนาะ ก็ไม่ถึงเดือนนะคะ กว่าเราจะจัดเตรียมอะไรเรียบร้อย
ใช่
อ่า มานะคะ ก็ท่านใดสนใจอยากจะไปเบิกทรัพย์พญานาคด้วยกันนะคะ หนึ่งปีมีครั้งเดียวค่ะ เกี่ยวกับเรื่องเงินล้วนๆเลย ก่อนอื่นที่เราจะไปเบิกทรัพย์พญานาค เราพาไปทำบุญไปเสริมดวงก่อน ที่ใดก็แล้วแต่ที่อาจารย์พงศกรสื่อได้ แล้วอธิษฐานจิตเนี่ย ก็ขอให้คนที่ไปด้วยเนี่ย ร่วมบุญเนี่ย ก็คือปังกลับมาด้วยเนี่ย ก็คือแต่ละที่เนี่ยก็ไม่เหมือนกันครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสื่อแต่ละที่ไม่เหมือนกัน แล้วไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอน เพราะอย่างที่เคยเล่าไปคลิปก่อนๆเนี่ย จี พี เอส พาไปเหมือนหลงทางอะงงมากเลยอยู่ๆก็แบบเหมือนหลุดออกมาอีกที่นึง อ้าวมาโผล่หน้าวัดพอดีที่อาจารย์ขับรถไปอะมาโผล่หน้าวัดพอดีเลย สงสัยจะให้มาที่นี่แน่เลย ไหนลองไปดูซิมีอะไร
คือจริงๆแล้ววันนี้เราก็คิดไว้แล้วแต่ก็เราก็ตัดออกไปแล้วล่ะก็คิดว่าเราคงกลับกรุงเทพแล้วก็ไม่ได้สนใจ
ค่ะ
จน จี พี เอส มันพาเข้ามามันแปลกมากปกติมันจะพาออกไปถนนใหญ่รอบนี้มันพาเข้ามาข้างในเอ๊ะแปลก
ค่ะ ค่ะ คือแต่ละที่เนี่ยต้องบอกก่อนในประเทศไทยเนี่ยมีที่เที่ยวเยอะมากนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เยอะ ของคู่บ้านคู่เมืองหรือของที่เรายังไม่รู้จักยังไม่รู้ประวัติที่มาความเป็นไป บางครั้งเราไปขอที่นี่เราไปสื่อที่นี่แล้วได้ อย่างนี้ดีกว่าไหมเนาะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันขึ้นทางด่วนน่ะ มันน่าจะดีนะ ประมาณแบบนี้ค่ะ
ครับ
ท่านใดสนใจก็รีบทักเข้ามานะคะ แล้วก็อาจารย์ก็ขอบอกบุญด้วย สำหรับท่านที่ไม่ได้ไปร่วมทริปกับเรานะคะ ใครอยากจะร่วมบุญกฐินรอบนี้
สี่วัด
ค่ะ ขอทำสี่วัดเลย ร่วมบุญกฐินสี่วัดสี่จังหวัดเลยนะคะ ก็คือเงินที่ได้มาไม่ว่าจะกี่บาทกี่สตางค์ก็จะแบ่งเป็นสี่กองนะคะ แล้วก็แบ่งไปทำบุญก็รับบุญร่วมกันนะคะ
เข้าสู่คำทำนายของอาจารย์ก้อยได้เลยครับคือให้ยิปซีพลังจักรวาลครับเริ่มวันอาทิตย์ครับอาจารย์ก้อย
ค่ะ คนเกิดวันอาทิตย์เขาบอกว่าท่านใดที่ติดสินบนอยู่ให้ไปแก้สินบนนะคะ หรือท่านใด ต้องบอกก่อนว่าทำอะไรก็แล้วแต่ช่วงระหว่างนี้คุณเหมือนทำอะไรไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอยู่อะไรก็ไม่ติดที่ประมาณนี้มีเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องของงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะที่มีชนักปักหลังอยู่ฟังดีๆนะคะให้รีบกลับไปเคลียร์ซะไปจัดการให้เรียบร้อยเนาะการงานที่รอคอยข่าวดีอยู่ท่านจะได้รับข่าวดีในวีคนี้นะคะเรื่องเงินเงินเนี้ยวีคนี้จะได้จากงานเท่านั้นแล้วงานที่คุณทำเนี่ยต้องรีบออกไปทำถึงจะได้เงินคนหยิบยื่นเงินมาให้ต้องรีบนะคะอย่าช้าความรักค่อยพูดค่อยจากันดีกว่านะต่างคนต่างแรงมันก็เรียกว่าปะทะกันบางคู่เขาเรียกว่าชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้พากันเที่ยวก็อันนี้คือแล้วแต่เกณฑ์ของแต่ละคนนะคะแต่ก็รู้สึกว่าจะใช้อารมณ์รุนแรงกันมากกว่านะคะสุขภาพคนเกิดวันนี้ให้ระมัดระวังเกี่ยวกับโรคเก่าๆเดิมๆโรคเกี่ยวกับระบบน้ำหรือ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะลมเพลมพัดอารมณ์หงุดหงิดซึมเศร้านะคะให้ระวังเรื่องของสุขภาพจิตมากกว่านะคะโชคลาภมีไหมโชคลาภไม่มีนะคะ
ครับเลขนำโชคนะครับได้แก่เลขหนึ่งและเลขเจ็ดครับ
ค่ะ
ต่อไปเป็นคนเกิดวันจันทร์ครับ
คนเกิดวันจันทร์เขาบอกว่าช่วงระหว่างนี้เป็นโอกาสดีๆเป็นจังหวะดีๆของคนวันจันทร์บ้างแล้วแหละเนาะจะทำอะไรก็ปังนะคะเรื่องของงานต้องบอกว่าเรื่องของงานงานเป็นยังไงคุณมีโอกาสมีจังหวะดีๆที่จะจับทรัพย์ก้อนใหญ่ถ้าคนทำงานเอ่อทำงานประจำช่วงระหว่างนี้อาจจะมีโอกาสดีๆจังหวะดีๆได้เห็นลู่ทางช่องทางทำมาหากินที่ดีบางคนเก็บไว้ก่อนบางคนรอจังหวะดีๆแต่ช่วงนี้มันเหมือนบางคนมีการปรับเปลี่ยนย้ายก็คือเป็นเป็นนิมิตหมายที่ดีเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานนะคะบางท่านมีเกณฑ์ที่จะอ้วนขึ้นน้ำหนักขึ้นถ้าบางท่าน กำลังรอคอยข่าวดีเกี่ยวกับบุตรหลานหรือลูกอยู่ก็จะได้รับข่าวดีนั้นนะคะเรื่องของการเงินคือใช้จ่ายเนี่ยเขาบอกว่าอย่าตามใจตัวเองมากนักรู้สึกว่าชิวๆกับการใช้เงินค่อนข้างที่จะสบายๆมากเลยช่วงระหว่างนี้นะคะความรักเป็นยังไงยังต้องเหน็ดเหนื่อยยังต้องดูแลกับคนรักคู่ครองอยู่บางคนโสดถ้าจังหวะนี้อาจจะได้คนเก่งเข้ามาดูแลหัวใจนะคะสุขภาพเป็นยังไงตัวคุณอะไม่ค่อยเป็นอะไรหรอกค่ะแต่คนในบ้านคนในครอบครัวเนี่ยแหละให้ดูแลคนเอ่อดูแลสุขภาพคนในครอบครัวให้ดีๆนะคะโชคลาภไม่มีรู้สึกวุ่นวายมากเลยคือโชคลาภอยู่ใกล้ตัวนะบอกก่อนแต่เหมือนคว้าไม่ได้สำหรับการเสี่ยงโชคของคนวันจันทร์โชคลาภเห็นเด่นชัดมาจากเรื่องงานล้วนๆเลยค่ะ
ครับเลขนำโชคได้แก่เลขศูนย์เลขเดียวครับต่อไปเป็นคนเกิดวันอังคารครับ
ค่ะคนเกิดวันอังคารเขาบอกว่าช่วงระหว่างนี้ทำอะไรก็แล้วแต่นะคะให้ฝึกให้หัดมันเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับคุณมีอะไรเข้ามาก็แล้วก็ ก็ตามให้ทำไปก่อนเดี๋ยวก็ดีเองเรื่องของงานยังต้องดูแลหรือยังต้องที่จะแบบทำงานหรืออาจจะต้องช่วยเหลือเพื่อนฝูงในกลุ่มของงานต่อไปการเงินปวดหัวเกี่ยวกับเรื่องการเงินเหลือเกินรับซ้ายจ่ายขวามันเป็นเหตุจาก วีคก่อนๆที่เขาเรียกว่าสร้างหนี้สร้างสินหรือการใช้จ่ายที่เกินตัวเอาไว้มันเลยกระทบมาถึงรอบนี้นะคะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่เห็นรับเห็นรายจ่ายมากกว่ารายรับนะคะความรักไม่ดีเท่าไหร่เลยเหมือนกับการเงินเลยเนาะความรักก็ไม่ดีถ้าคนโสดช่วงนี้งดนะคะงดที่จะเอ่อมีมีแฟน
โสดต่อไปดีกว่า
โสดต่อไปดีกว่าเรียกว่าคนที่เข้ามาเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยตั้งใจจะมาหลอกเลยประมาณนี้นะคะเอ่อถ้าสำหรับคนที่มีคู่ครองคนรักคู่ครองเนี่ย เรียกว่าต้องดูแลกันให้ดีแล้วกันอย่าให้คลาดสายตาอย่าหย่อนจนยานแล้วก็อย่าตึกจนเกินไปแอบแอบส่องดูหน่อยก็ได้นะคะสุขภาพเป็นยังไงสำหรับคนเกิดวันอังคารหงุดหงิดค่ะไม่ได้มีอะไรมากหรอกหงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีไม่รู้ทำไมอารมณ์ไม่ดีเนาะเออประมาณว่ากลางวันเนี่ยอารมณ์ไม่ค่อยดีกลางคืนนะอารมณ์ดีใช้ได้เหมือนกันนะคะ
สงสัยอากาศมันร้อน
แนะนำสำหรับคนเกิดวันนี้นะคะให้เรามาระวังเรื่องอาหารการกินสองคืออาหารการกินก็คือของที่กินเนี่ยอากาศร้อน มีสิทธิ์ที่จะเขาเรียกว่าอะไรท้องเสียได้สุขภาพของคนเกิดวันอังคารไม่ได้มีอะไรมากนะคะเรื่องของจิตใจเรื่องของอารมณ์ที่หงุดหงิดเท่านั้นเองนะคะมีโชคลาภนะคะเด่นชัดจะได้จากเด็กหรือคนที่เคยอุปถัมภ์เคยดูแลเคยซื้อกับคนไหนแล้วถูกกลับไปซื้อกับคนนั้นเลยค่ะ
เคยได้เลขถูกกับคนไหนก็ไปเอาเลขกับคนนั้นนั่นแหละครับครับเลขนำโชคได้แก่เลขหกและเลขศูนย์ครับต่อไปเป็นคนเกิดวันพุธกลางวันครับ
ค่ะคนเกิดพุธกลางวันนะคะเป็นโอกาสจังหวะดีๆตอนนี้โชคลาภเข้ามาแล้วสำหรับคนเกิดพุธกลางวันนะคะ รีบสาวเท้าเลยนะคะคนเกิดพุธกลางวันเรื่องงานค่อนข้างที่จะเยอะเนาะบอกก่อนเลยวุ่นวายมากๆเลยงานเยอะมากคุณก็ค่อยๆจัดสรรเรื่องของงานให้ดีการเงินมีโอกาสได้รับทรัพย์รับเงินก้อนใหญ่นะคะในวีคนี้ความรักก็ดีค่ะสำหรับคนเกิดวันนี้บางคนมีเกณฑ์ที่จะเดินทางหรืออยู่กับคนรักคนรักคู่ครองช่วงนี้ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้เลยทีเดียวนะคะสำหรับสุขภาพคนเกิดวันพุธให้ระวังสุขภาพนะคะ ระวังอุบัติเหตุด้วยนะคะ จะเดินทางหรืออุบัติเหตุหรืออุทกภัยค่ะได้หมดช่วงระหว่างนี้เดินทางก็ต้องดูแลให้ดีนะเพราะว่าเอ่อเป็นช่วงของหน้าฝนค่ะโชคลาภมีไหมโชคลาภมีได้ระหว่างการเดินทางนะคะ
ครับเลขนำโชคได้แก่เก้าสามเจ็ดครับ ครับต่อไปเป็นคนเกิดวันพุธกลางคืนครับ
ค่ะคนเกิดพุธกลางคืนนะคะเป็นจังหวะโอกาสดีๆสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนนะคะที่จะจับเงินก้อนใหญ่หรือมีโอกาสดีๆได้ออเดอร์ใหญ่ๆเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานแต่คุณจะต้องเขาเรียกว่าอันนี้นะอย่าไว้ใจคน หรือลูกน้อง ตรงเนี้ยคือเขาเรียกว่าดวงมันมาแบบนี้อาจจะทำให้ผิดหวังได้
คือ คืองานอาจจะเสียหายใช่ไหม
ใช่งานอาจจะเสียหายเพราะคนเพราะบุคคลแต่งานถือว่าดีค่ะนะคะการเงินเป็นยังไงการเงินมักจะใช้จ่ายไปกับเรื่องเก่าๆเดิมๆหรือคุณไปสัญญินสัญญากับใครเอาไว้ว่าจะซื้อนั่นซื้อนี่จะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็แล้วแต่อันนี้เป็นเรื่องเก่าๆทั้งนั้นเลยที่สะสมกันมานะคะถึงเวลาทวงทวงทวงนะจ๊ะอ่าความรักเป็นยังไงความรักก็เขาเรียกว่า
ครับ
<laughs> ต่างคนต่างเก่งแล้วก็สงวนคำพูดเอาไว้ดีกว่าเนาะเพราะว่าบางครั้งบางคู่เนี่ยเขาเรียกว่าเก่งทั้งคู่ค่อยๆพูดค่อยๆจากันละกันนะคะอ่าสุขภาพของคนเกิดวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายอาจจะเพลียอาจจะเหนื่อยแล้วก็เขาเรียกว่า เป็นเรื่องของสภาพจิตใจมากกว่าอย่าไปจับ อารมณ์ความรู้สึก ของอดีตที่มันผ่านมาแล้วถ้าคุณยังไม่ทิ้งอดีตความสุขณปัจจุบันหาไม่ได้เลยต้องใช้คำนี้คิดตามแค่นี้ก็พอทำวันนี้ให้ดีที่สุดมันคือวันอนาคตวันข้างหน้านะคะโชคลาภมีไหมคนเกิดวันนี้โชคลาภมีค่ะปังมากเลยนะคะ
ครับ ครับ ครับ
พยายามให้ตัวเองอยู่ในที่ที่สว่างถือว่าดีถ้าบ้านไฟดับตรงไหนก็แล้วแต่หลอดไฟเสียให้ไปแก้ไขและเปิดไฟให้สว่างถือว่าดีค่ะเป็นการเสริมดวงนะคะ
ครับ ครับ เลขนำโชคได้แก่เลขสี่และเลขแปดครับต่อไปเป็นคนเกิดวันพฤหัสบดีครับ
ค่ะคนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะเขาบอกว่าคุณกำลังที่จะมีอะไรมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างกับตัวคุณนะคะหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่ช่วงระหว่างนี้ถ้าคุณมองดูแล้วว่ามันไม่ชอบมาพากลให้จัดการเปลี่ยนแปลงซะแล้วจะดีขึ้นนะคะการงานดีนะคะบางคนมีเกณฑ์ได้ทำงานกับคนรักคู่ครองถือว่าปังมากเลยนะคะการเงินเป็นยังไงการเงินต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะรู้สึกว่าจะใช้จ่ายเกินตัวนะคะสำหรับคนเกิดวันพฤหัสนะคะบางคนมีเกณฑ์จะกู้ยืมเงินใครถือว่าชช่วงนี้ถือว่าผ่านหมดนะคะเครดิตดีนะคะเอ่อ ความรัก คนรักคู่ครองเนี่ย ให้ระมัดระวังคำพูดกับคนรักคู่ครองแล้วกันเนาะประมาณนี้ สุขภาพเป็นยังไงสุขภาพให้ดูแลสุขภาพตัวเองรู้สึกว่าเดินทางค่อนข้างที่จะบ่อยระหว่างการเดินทางหรือการทำงานนะคะไม่มีอะไรมากมายคนเกิดวันพฤหัสบดีมีโชคนะคะโชคก็มีไม่มากค่ะประมาณ สามถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับเลขนำโชคได้แก่เลขห้ากับเลขแปดครับต่อไปเป็นคนเกิดวันศุกร์ครับ
ค่ะคนเกิดวันศุกร์เขาบอกว่าให้พักผ่อนให้เพียงพอนะคะพักผ่อนไม่เพียงพอคุณจะย้ายที่นอนทันทีเนาะประมาณแบบนี้ย้ายที่นอนไปไหนล่ะไปอยู่โรงพยาบาลไงไปพักผ่อนไปไปพักผ่อนให้สบายที่โรงพยาบาลคือเขาบอกว่าช่วงระหว่างนี้มีปัญหาอะไรให้นิ่งให้เฉยเอาไว้เย็นไว้โยมยังใช้ได้เนาะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานถ้าติดขัดสิ่งใดให้ปรึกษาผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางหรือคนที่ผ่านประสบการณ์มาแล้วติดขัดปัญหาเนี่ยเขาสามารถหาทางออกให้คุณได้ การเงินรายจ่ายมากกว่ารายรับอย่างแน่นอนค่ะถ้าประหยัดอย่างไรวีคนี้น่าจะผ่านไปได้นะความรักเป็นยังไงไม่ค่อยอยากจะคุยกันสักเท่าไหร่ต่างคนต่างอยู่หรืออยู่กันคนละมุมหรือบางคู่ก็ไม่มีปฏิสัมพันธ์กันพูดคุยกันน้อยลงนะคะสุขภาพของคนเกิดวันนี้ไม่ได้มีอะไรมากมายให้ดูแลตัวเองให้ดีนะคะเพราะว่าเขาเรียกว่ามาเตือนเป็นเบื้องต้นแล้วประมาณนี้คุณรู้ว่าคุณมีเกณฑ์ยังไงเช่นยกตัวอย่างเช่นบางคนชอบกินเค็มมากๆมันก่อเกิดโรคอะไรเค็มนี่คือโรคไตนะคะฉะนั้นเขามาเตือนเนี่ยคุณก็เบาๆค่อยๆถอนลาภมีนะคะเด่นชัดมาจากเรื่องงานเลยค่ะ
เลขนำโชคได้แก่สองหนึ่งเจ็ดครับต่อไปเป็นคนเกิดวันเสาร์ครับวันสุดท้ายครับจันก้อย
ค่ะคนเกิดวันเสาร์ดีนะคะช่วงระหว่างนี้คนเกิดวันเสาร์เรื่องงานก็ดีค่ะจะมีการต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องของงานนะคะการเงินเป็นยังไงจะใช้จะจ่ายอะไรก็ระมัดระวังอยู่แล้วเนาะยังมีการลังเลอยู่ช่วงระหว่างนี้ของคนเกิดวันเสาร์นะคะจะกินใช้ค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ความรักรู้สึกคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องโดยเฉพาะคู่คนที่ทำงานด้วยกันกับแฟนทำงานร่วมกันเนี่ยรู้ก่อนเลยว่าช่วงระหว่างนี้รู้สึกคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องจะทะเลาะกันหรือจะมีปากเสียงกันก็ไอเรื่องงานนี่แหละเรื่องส่วนตัวไม่เท่าไหร่หรอกนะคะสุขภาพไม่ได้มีอะไรเนาะมันจะเขาเรียกว่าเหน็ดเหนื่อยมาจากเรื่องงานเท่านั้นเองเพลียๆโชคลาภมีเขาเรียกว่าซื้อน้อยได้ซื้อมากถูกกิน
รวมถึงเลขที่คุณเฝ้าไว้ด้วยเลขเก่าจะกลับมานะครับอ่าเลขนำโชคได้แก่เลขห้าและเลขหกครับสรุปเลขเด่นของคนทั้งแปดวันแล้วนะครับได้แก่ เลขเจ็ดครับ เด่นเจ็ดตัวเดียวเลยมาโดดโดดเลยครับเลขรองนะครับตีทั้งหมดห้าตัว
หืม
หนึ่ง ห้า หก แปด ศูนย์นะครับ
ค่ะจะฝากถึงเรื่องสร้อยปีเสียนะคะหลายๆท่านถามมาอันนี้สร้อยปีเสียที่ข้อมืออาจารย์ก้อยจะเป็นสร้อยทอง ปีเสียทองแท้ทองคำแท้นะคะเนี่ยค่ะ
ทอง
อันอัน
ทองคำแท้ไม่ลอกไม่ดำจำนำได้ <laughs> ขายได้เพราะเป็นทองคำนะครับ
ค่ะ ก็คือสร้อยปีเสียเนี่ย เรียกว่าเป็น สร้อยนำโชคสำหรับอาจารย์ก้อย ใส่ติดตัวตลอดนะคะหมายถึงว่าครั้งแรกเอาต้องพูดจริงๆเลยเราคิดว่าเราจะใส่แค่สวยงามเครื่องประดับเท่านั้นแต่อาจารย์พงศกรจัดเป็นลักษณะการผูกดวงของเราขึ้นมามันเป็นของเฉพาะของเราคนเดียว
ผูกผูกเป็นดวงโฉลกโชคลาภ
ค่ะ
วิเคราะห์ดวงในแต่ละปีของดวงแต่ละคนนะครับแล้วก็มาดูดาวจรในปีนั้นเมื่อมารวมแล้วในชะตาชีวิตเราสองอันสองอย่างมารวมกันเนี่ยปุ๊บจึงเกิดให้เกิดเป็นสร้อยปีเสียลวดลายที่จะเหมาะสมในแต่ละปีนั้นเพื่อให้ปังปังปัง นะครับที่สำคัญอาจารย์แถมเลขนำโชคทั้งหมดสี่งวดไม่ว่าจะเป็นตัวปีสีทองคำ หรือปีเสียเงิน
ค่ะ ก็ท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาค่ะนะคะ แต่รอบนี้เรามาอัดคลิปกันไวนะคะเนื่องจากเราจะต้องเดินทางไปเบิกทรัพย์พญานาคกัน
ครับ
เพราะว่าถ้าติดเบิกทรัพย์พญานาคมองดูแล้วว่า น่าจะไม่ได้อัด <laughs> เลยต้องมาอัดคลิปก่อนนะคะ ก็อาจารย์พงศกรคำนวณตัวเลขให้ด้วยความว่องไวเลยรอบนี้นะคะ
ครับ ยังไงก็กดไลค์กดแชร์ช่วยแชร์เป็นกำลังใจให้อาจารย์พงศกรกับอาจารย์ก้อยและทีมงานด้วยนะครับอ่าจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปนะครับอ่า
อืม ก็คือเอาง่ายๆว่าแทนคำขอบคุณละกันช่วยแชร์ลงกลุ่มให้อาจารย์หน่อยนะคะมัน
ครับ ครับใครเห็นใครเห็นทริปนี้ ใครเห็นเทปนี้กดห้าเก้าไว้ในโพสต์กันเลยนะครับดูซิว่ามีใครดูมั่งนะครับแสดงตัวหน่อยกดห้าเก้านะครับกดแล้วรวยรวยรวย
เดี๋ยวกลับมาจากทริปเบิกทรัพย์พญานาคจะมาคุยให้ฟังว่าได้อะไรดีๆกลับมาบ้าง
อืมครับ
นะคะ โอเค นี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีโชคกันทุกคนนะคะ พบกันใหม่เทปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ